สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นการพูดถึงความถนัดด้านมิติสัมพันธ์นะครับผม ก็อย่างข้อแรกนะผมก็คือเขามองว่าเขาต้องการวางลูกบาศก์ซ้อนกันแล้วมันก็จะมีสามรูปก็คือรูปด้านบน รูปด้านหน้าแล้วก็รูปด้านข้างนะผมจะบอกเลยครับผมว่า อันเนี้ยนะครับมันก็จะคล้ายๆกับ วิชาเขียนแบบนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้นะผมว่า รูปนะผมรูปที่เอาไว้ใช้ในการเขียนแบบนะครับผมมันจะมีทั้งหมดสามอันนะครับผมก็คือด้านบนก็จะเรียกว่า top view นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเขาจะเรียกว่า front view นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะเรียกว่า side view นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะผมก็คือเป็นการต่อลูกบาศก์นะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะมาพูดถึงโจทย์นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหน้านั้นก่อนเลย ก็คือหน้านี้ หน้าประมาณหน้าสิบเอ็ดนะผมมันจะมีเรื่องของเนื้อหาของแนวมิติสัมพันธ์แบบสามมิตินะผมก็คือเป็นแนวการวิเคราะห์นะผม front top side นะครับผมในที่นี้นะผมรูปที่เราวาดอะ รูปที่เราวาดนะครับ ตามหลักการมาตรฐานนะครับผมของรูปมิติสัมพันธ์นะครับ มันจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับผมก็คือแบบนี้ ถ้ามันจะมีสองแบบคือแบบกล่องที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ กับ อะไร แบบนี้นะครับ ก็จะมีอะไรกล่องนะครับผมแบบนี้ มันก็จะมีกว้างยาวสูงเนาะ เสร็จแล้วอะ รูปอะ รูปอะครับ มันจะบอกแค่สามด้านก็เพียงพอแล้วนะครับผม ถ้าอยากบอกว่า front view ก็คือรูปด้านหน้าก็คือด้านเดียวกับที่เราไฮไลท์คือตรงนี้เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเดี๋ยวขอก๊อปวางก่อนนิดนึง แป๊บนึงนะ ค้าง เอาแล้ว เพจไม่ได้อะเอาแล้วไง แป๊บหนึ่ง โอเค วางได้แล้วนะครับผม ซึ่งนะครับผม ก็จะมี front view top view แล้วก็ side view เวลาเราจะวาดรูปนะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะต้องมีครบทั้งสามวิวจึงจะวาดได้นะครับผม front view ก็คือมุมมองที่อยู่ด้านหน้า ก็คือตามที่เราไฮไลท์เลยก็คือมุมนี้เขาจะเรียกว่า front view รูปแบบที่เรามองข้างหน้านะครับผม ส่วน top view ครับผมก็คือเป็นมุมมองที่เรามองมาจากข้างบนก็คือโซนตรงนี้ ส่วน side view นะผมส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นภาพด้านขวานะครับผม ก็คือรูปตรงนี้นะครับผม นี่ก็คือเรื่องของ front top แล้วก็ side นะครับผม ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะ เส้นที่เอาไว้ใช้เขียนแบบอะมันแบ่งออกเป็นสองแบบ เรื่องของเส้นนะครับ ก็คือมันจะมีเส้นสองแบบก็คือเส้นตรงนี้ เรียกว่าเส้นตรงอะครับ กับอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นประ สมมุติว่าไอ้รูปตรงนี้นะครับ คือเรามองเห็นเรามองเห็นขอบของรูปภาพ เราก็ให้ตรงนี้เป็นเส้นตรง แต่จริงๆแล้วอะครับ ในรูปขอบของรูปภาพอะครับ มันมีด้านหลังอีก ซึ่งเป็นขอบด้านหลังที่เรามองไม่เห็น เราก็จะให้รูปด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นเส้นประ นี่คือหลักการของการวาดรูปนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วนะผม เราลองเขาจะให้รูปสามบริเวณนี้มานะครับผม เราก็ทำการหานะครับผมสามบริเวณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม แล้วให้เราก็ทำการหาว่าไอ้รูปสามมิติอะครับ ที่ควรเป็นนะครับผม มันคือรูปไหนประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับผม อีกอันนึงก็คือ มันจะมีรูปอีกแบบหนึ่งนะ ที่ข้อสอบชอบออกก็คือ เขาจะให้ขอบรูปอยู่ข้างหน้านะครับผม อันนี้จะเป็นรูปบากเหมือนกันเลยนะ อาจจะเป็นรูปอื่นก็ได้แต่เพียงแต่ว่าหลักการวาดรูปไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือเขาจะให้ขอบอะขอบรูปอะครับ อยู่ข้างหน้า เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็น และนี่คือส่วนด้านหลังที่เรามองไม่เห็น ก็เขียนเป็นเส้นประแบบนี้นะครับ มันก็คือรูปกล่องเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเดี๋ยวขอก๊อปวางเหมือนเดิมนะ อืม วางยากมาก โอเค เพียงแต่ว่าถ้า front view อะครับ มันก็คือรูปด้านซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองของภาพด้านหน้า แล้วก็ top view ก็คือมุมมองจากภาพด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ side view ก็คือมุมมองด้านขวาก็คือมุมมองตรงนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าโจทย์อยากให้เราอะต้องการรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตามบายเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะผม เราก็มีสามรูปตรงนี้นะครับ มาประกอบกันนะครับ ก็ได้เป็นรูปสามมิตินั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ตรงนี้นะครับต่อเสร็จแล้วนะผมเราจะกลับไปดูที่โจทย์ตัวอย่างกันเลยนะครับ กลับมาดูที่โจทย์ตัวอย่างกันนะครับผม อยากได้ รูปภาพที่เกิดจากสามรูปนี้ประกอบกัน และได้จำนวนลูกบาศก์น้อยที่สุด ต้องใช้ลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูก วิธีการก็คือว่าในการทำตรงนี้ ให้เราวาดกล่องอันนึงก็มาก่อน ให้เราวาดกล่องอันนึงมาก่อนเนาะ อ่ะ ขออภัย แป๊บนึงนะ วาดรูปกล่องครับ อืม โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ มาดูฟอนต์วิวก่อน รูปด้านหน้า รูปด้านหน้าเป็นประมาณนี้ เราก็ทำการร่างรูปด้านหน้าก่อน รูปด้านหน้าก็จะประมาณนี้ แป๊บ แป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ชะ รูปด้านหน้า รูปด้านข้างก็จะประมาณนี้ และก็รูปด้านบน รูปด้านบนจะประมาณนี้ เราก็ทำการวาดนะครับ แล้วพอเราเจอเราดูตรงนี้นะครับผม เราก็ได้ว่า ไอ้ลูกบาศก์ของเราอะใช้งานจริงๆทั้งหมดกี่ลูกนะครับผม นะครับ เราก็มาพิจารณากันนะครับ ก็จะได้ว่า ต้องพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสามด้านเลยทางด้านข้างทางด้านบนแล้วก็ด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วอะครับเราก็ต้องดูดีๆนะครับ อันไหนที่ปล่อยเป็นช่องว่างได้ก็ควรจะปล่อยเป็นช่องว่างเพื่อให้ประหยัดการใช้ลูกบาศก์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามองดีๆนะ อันนี้อ่ะ มันก็คือตัวข้างล่างนี้มุมมองของข้างบนตรงนี้มันก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างนี้ และก็ ถ้าเราลองลองทำการวาดจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ได้รูปประมาณนี้ก็คือ ลองดูนะ ความสูงของลูกบาศก์อันนี้ ของของแถวแรกตรงนี้ก็เราต้องสูงเท่ากับประมาณ สอง สองหน่วยอ่ะ มันได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือของแถวแรก จะมีลูกบาศก์อยู่ประมาณ อยู่อยู่ตรงโซนเนี้ยโซนแถวที่สองอ่ะ โซนโซนที่ความลึกที่สองอ่ะ แล้วก็โซนข้างในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปุ๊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 บ อันเนี้ยนะครับก็คือเป็นของแถวแรก นะครับของแถวแรกก็คือว่า ก็คือแถวของโซนนี้นะครับ แถวของโซนนี้นะครับจะถือได้ว่า จะถือได้ว่า เราจะให้ เราจะให้อันเนี้ยเป็นความกว้างแล้วกัน อันนี้ แป๊บนึงนะ เพื่อเพื่อเป็นการอธิบายให้มันเข้าใจยิ่งขึ้น เราจะให้ ตรงนี้คือเรียกว่ากว้าง ตรงนี้เรียกว่ายาวโอเคนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเรียกว่าสูงโอเคนะมันเป็นการบอก dimension ของสามมิติอะครับ ซึ่งเราสังเกตว่าเราขอดูโซนนี้ก่อน สมมติได้ว่าอันนี้คือความกว้างที่หนึ่ง แนวความกว้างที่หนึ่งตรงนี้มันจะไม่มีลูกบาศก์เพราะว่ามันปล่อยมันปล่อยว่างนะครับมันปล่อยว่างเลยเพราะนั้นโซนนี้นะครับก็จะไม่มีลูกบาศก์นะครับต่อไปนะผมก็มาดูโซนตรงกลาง โซนตรงกลางตรงนี้นะครับ และก็โซนโซนด้านหลังนะครับผม แล้วให้เราดูตรงนี้ด้วย ก็คือว่า ด้านหน้าด้านตรงนี้นะให้ดูด้านข้างประกอบด้วย ก็คือสังเกตเห็นว่าไอ้ลูกบาศก์ที่อยู่ตรงกลางอ่ะมันต้องสูงสองอยู่แล้วนะครับผมนั่นหมายความว่าเราต้องเติม ลูกบาศก์ที่อยู่ตรงตรงกลางอ่ะ ให้มีไอ้ซ้อนกันสองอันมาแบบนี้เลย แล้วก็ไอ้ด้านหลังอ่ะมันจะมันจะต้องสูงแค่หนึ่งหน่วย เพราะนั้นก็มีด้านหลังก็มีแค่ลูกบาศก์แค่อันเดียวอันนี้ก็คือเราพิจารณาเฉพาะไอโซนที่หนึ่งนะ ต่อไปนะครับเราพิจารณาที่โซนที่สอง นั่นก็คือตรงนี้นะครับ พิจารณาโซนที่สองคือตรงนี้นะครับ เราก็พบว่า อ่าอันแรกอ่ะอันนั้นน่ะมันต้องมีลูกบาศก์เพราะว่า ตรงโซนเนี้ยเราได้ไฮไลท์ไฮไลท์ไปแล้วเพราะว่ามีลูกบาศก์ประกอบและลูกบาศก์ตรงเนี้ยจะมีแค่แถวเดียวเพราะว่าเราดูความเราดูจากภาพข้างบนแล้วก็ภาพด้านหน้ามีลูกบาศก์นะครับผมแปลว่าลูกบาศก์มันจะอยู่แค่ ชั้นเดียวก็คือก็คือชั้นแรกที่อยู่ด้านหน้าสุดนะครับถ้าเราวาดรูปก็จะวาดต่อไปเป็นประมาณนี้นะครับ อืม อันนี้คือขึ้นแถวที่สองแล้ว วาดไม่ค่อยสวยเลย ก็คือจะมีจะมีลูกบาศก์ อันแรกแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึง ก็คืออันที่อยู่ตรงกลางนะครับ อันที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ ก็คือไอ้ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีแค่หนึ่งลูกเหมือนกันเพราะว่า ในลูกบาศก์ของแถวนี้นะครับมันจะมีความสูงแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นเพราะว่าไอ้โซนนี้มันปล่อยว่างปล่อยว่างแปลว่า ลูกบาศก์อ่ะมันจะมีความสูงได้แค่หนึ่งหนึ่งกล่องเท่านั้นมันจะไม่สามารถเรียงซ้อนกันได้เพราะว่า คือเรามองตรงนี้มันคือปล่อยว่างไปเลยนะครับผมเพราะนั้นก็จะได้ว่า ลูกบาศก์ตรงนี้ก็จะวางซ้อนกันเป็นสองอันแบบนี้เลยนะครับนี่สองอันนะครับผมแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเราพิจารณาสองแถวแล้วนะครับ ต่อไปนะผมเราจะดูที่แถวที่สามเลยคือแถวนี้ แถวที่สามจะพบว่า ลูกบาศก์มีความสูงสองกล่องแล้วก็ด้านหน้าไม่มีลูกบาศก์เพราะว่าปล่อยว่าง ส่วนที่มีลูกบาศก์สูงสองกล่องอ่ะมันคือส่วนที่อยู่ตรงกลางเพราะว่า เราต้องดูด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างประกอบด้วยแปลว่าด้านหน้ากับด้านข้างเหมือนกันแปลว่าตรงกลางนั่นแหละโซนตรงกลางจะมีลูกบาศก์สองลูกแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีแค่ลูกเดียวเพราะว่ามันต้องมีความเพราะว่า ไอ้ที่เราวงตรงนี้ที่เราวงตรงนี้ด้านหลังมันจะมีความสูงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ซึ่งถ้าเราวาดรูปนะมันก็จะเหมือนกับสีเขียวก็คือว่า ไอ้รูปที่เกิดจากแถวที่สามกับรูปที่เกิดจากแถวที่หนึ่งอ่ะมันคือรูปเดียวกันนะผมเพราะฉะนั้นถ้าเราวาดก็ มันก็ได้รูปประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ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 วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามวาดนะ แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้เราได้แถวที่หนึ่งอะ แถวที่หนึ่งเราได้ลูกบาศก์สามลูก แถวที่สองอะครับ ได้ลูกบาศก์สองลูก แถวที่สามได้สามลูก ตอนนี้รวมเป็นแปดแล้ว เราก็มาดูที่แถวสุดท้ายกันนะครับ ไอ้แถวสุดท้ายอะครับผม สังเกตว่า ไอ้รูปด้านหน้ามันมีแค่หนึ่ง มีแค่หนึ่งอะไร มีแค่หนึ่ง หนึ่งลูกบาศก์มีแค่หนึ่ง ความสูงมีแค่หนึ่งกล่องอะ เพราะนั้นแปลว่า ลูกบาศก์ที่อยู่ในโซนนี้ จะมีความสูงสูงสุดได้แค่หนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับ จะเกินไปกว่านั้นไม่ได้ มันจะเปลืองนะครับ แล้วก็ดูข้างใน มีลูกบาศก์อยู่ได้แค่แถวเดียว โซนนี้ ความส่วนของความกว้างที่สองอ่ะ คือตรงนี้ เท่านั้น เพราะนั้น แปลว่าอะไร แปลว่าลูกบาศก์ที่อยู่ในโซนนี้ มีเพียงแค่ลูกบาศก์อันเดียว มีเพียงแค่ลูกบาศก์อันเดียวก็คือ ลูกบาศก์ที่อยู่บริเวณนี้เท่านั้น นี่ ประมาณนี้ ก็คือลูกบาศก์ที่อยู่บริเวณ พื้นนะครับ เอ่อ ตรงนี้แล้วก็ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็คือประมาณโซนตรงนี้เท่านั้นอันเดียว ถ้าเราดูจากรูปนะครับผม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอันนี้ก็จะเป็นลูกบาศก์ที่มีจำนวนหนึ่งกล่อง เราก็พิจารณาโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาแต่ละโซนตรงนี้นะครับผมมารวมกัน สามบวกสองบวกสามบวกหนึ่งเท่ากับห้าบวกสี่เท่ากับเก้าลูก ก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ นี้ก็ต้องพิจารณารูปในแต่ละด้านให้ได้นะครับ สำหรับโจทย์ข้อที่สองนี้นะครับผมเป็นเรื่องของการพับกระดาษนะครับผมซึ่งในเรื่องของการพับกระดาษนะครับผมเราสามารถเอากระดาษที่เป็นกระดาษคำถามนะครับผมมาทำการพับได้นะครับผมแต่ว่าเราไม่ควรจะเอากระดาษคำตอบ กระดาษที่เอาเราเอาไว้ใช้ฝนนะครับผมเอาดินสอ สอง บี มาฝนเพื่อ เป็นคำตอบไอ้นั้นอย่าเอาไปเอาไปพับนะเพราะว่าถ้ากระดาษคำตอบเราเอาไปพับเนี่ยนะ มันจะทำให้มันก็จะเครื่องเครื่องเครื่องมันก็ตรวจไม่ได้ประมาณนั้นเพราะนั้นเราก็เอากระดาษคำถามอะกระดาษที่เป็นกระดาษคำถามที่เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับผม สามารถพับได้ซึ่งกระดาษกระดาษอื่นๆก็สามารถพับได้ด้วยเช่นกันเพราะว่ากระดาษมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วให้เราอะครับพับตามรูปแบบที่โจทย์กำหนดเลยก็คือรูปแบบแรกคือเขาจะให้พับแบบนี้ใช่ปะ นี่นะแบบนี้นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วนี่คือขั้นตอนแรกนะครับต่อไปนะผมขั้นตอนที่สองก็คือว่าเป็นการ พับขึ้นมาแบบนี้นะครับ พับขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บสิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือว่าเขาอะทำการเจาะรูใช่ป่ะ เจาะรูบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ ถ้าเราทำการเจาะรูบริเวณนี้นะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผม เจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเราทำการชี้ดูนะครับผม สังเกตเห็นว่าจะพบได้ว่ามีรูเกิดขึ้นจำนวนสี่รูนั่นเองนะผม เพราะว่าเป็นการพับตามรอยแบบนี้ ถ้าพับตามรอยแบบนี้เราอาจจะเอาดินสอมามาร์กก็ได้นะครับผม ก็ได้ทั้งหมดสี่จุดสี่รูตามนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เราก็ได้ดูคลิปวิดีโอสาธิตนะครับผม วิธีการพับกระดาษเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดจากการตัดกระดาษก็คือเกิดเป็นรูสี่รูนั่นเอง ตามรอยแบบนี้เลยนะครับผม เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม เราก็มาดูข้อต่อไปคือข้อสามนะครับ ข้อต่อไปคือข้อสามเป็นมิติสัมพันธ์แบบสองมิตินะครับผม ก็ให้ดูดีๆนะครับผม ก็คือว่าอันนี้คือรูปรูป question mark นะ ให้เราลองวาดรูปดูดีๆนะครับ สังเกตว่าอะไร สังเกตเห็นว่า วงกลมอันนี้มันเลื่อนไปด้านขวา เสร็จปุ๊บมันเลื่อนไปด้านล่างนะครับผม แปลว่ารูปถัดไปวงกลมจะอยู่บริเวณนี้แน่ๆนะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือดูอะไรอีก สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นี่นะ มันก็เลื่อนไปข้างล่างแบบนี้ มันก็เลื่อนไปทางขวา เอ้ยเลื่อนไปทางซ้าย แปลว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะเลื่อนไปทางข้างบนนะครับผม ต่อไป ห้าเหลี่ยม มันเคลื่อนที่ไปทางซ้าย มันเคลื่อนที่ไปข้างบน โอเค มันก็เคลื่อนที่แบบทวนเข็มนาฬิกา แปลว่าห้าเหลี่ยม มันก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือบริเวณสี่เหลี่ยม มันก็วนแบบทวนเข็มนาฬิกาขึ้น แล้วก็ไปทางขวา แล้วก็ลงข้างล่างนะครับ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะอยู่บริเวณนี้ อันนี้ก็คือรูปข้างนอกนะครับ รูปภายนอกนะครับ หนึ่งนะครับผม รูปตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม เป็นการหมุนแบบตามเข็มนาฬิกานะครับผม ไม่ใช่ทวนเข็มนะครับผม เมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะได้ว่า แล้วรูปข้างในล่ะ ก็สังเกตนะ ก็ลุยดี รูปข้างนอกมันหมุนแบบมันหมุนในทิศทางหนึ่ง รูปข้างในก็เหมือนกันวงกลมอันนี้เลื่อนไปทางขวาแล้วก็เลื่อนไปข้างบน แปลว่าวงกลมตรงนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ดูสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม มันเลื่อนไปข้างบน พอเลื่อนไปข้างบนเสร็จนะครับผม มันก็เลื่อนไปทางซ้ายแบบนี้ แปลว่ามันก็เลื่อนลงข้างล่าง ก็หมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาแปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่บริเวณนี้นะครับ และก็ รูปของห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมมันก็มุฟไปทางซ้ายนะครับ มุฟลงไปข้างล่างแบบนี้ แล้วก็มุฟไปด้านขวานะครับ คือรูปห้าเหลี่ยม คือสรุปคือทุกรูปอะครับ มันก็หมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาเท่าทั้งหมดเลย อีกรูปที่เหลือก็คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็รูปรูปที่แรงเงา แต่รูปที่แรงเงาอะ รูปที่แรงเงาคือตรงนี้ มันเลื่อนไปทางขวา เลื่อนลงข้างล่าง แปลว่าตำแหน่งที่เกิดการแรงเงา มันจะหมุนเป็นแบบตามตามเข็มนาฬิกาครับ แปลว่า รูปที่แรงเงานะครับผมก็ต้องแรงเงาในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง เพราะว่า คือรูปไม่ว่าจะเป็นรูปข้างนอกหรือรูปข้างใน มันจะเคลื่อนที่แบบทวนเข็มนาฬิกาทั้งหมดนะครับ ขอเอ้ยขอขออภัยครับผม แป๊บหนึ่งนะ เอาใหม่นะ รูปถ้าเป็นรูปข้างนอก รูปพวกนี้นะครับ รูปพวกนี้ รูปภายนอก มันจะหมุนแบบตามเข็มนาฬิกา โอเคไหม เอาใหม่นะ รูปที่เป็นรูปภายนอกนะครับ มันจะหมุนแบบตามเข็มนาฬิกา อย่างเช่นวงกลมอันนี้ มันก็เลื่อนไปทางขวา เลื่อนลงข้างล่าง แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายนะครับผม จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นการหมุนนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า รูปข้างนอก หมุนแบบตามเข็ม และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ รูปข้างในนะครับผม รูปข้างในคือรูปพวกนี้นะครับ มันจะหมุนแบบทวนเข็มนะครับ รูปข้างในหมุนแบบทวนเข็มนะครับ และก็ และก็รูปที่เป็นแรงเงา รูปที่แรงเงา มันจะหมุนแบบตามเข็มนาฬิกาแบบนี้เลยนะครับ รูปแรงเงาหมุนแบบตามเข็ม พอเราได้ concept นี้นะครับ พอได้ concept ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่ารูปที่ได้ก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับ ก็คือรูปภายนอกที่เป็นรูปพวกนี้นะครับ มันเกิดจากการ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนตามเข็มนาฬิกาทีละหนึ่งตำแหน่งนะครับ ทีละหนึ่งตำแหน่ง และก็รูปข้างในคือรูปพวกนี้นะครับ เกิดจากการหมุนแบบทวนเข็มทีละหนึ่งตำแหน่ง แบบนี้นะครับ หมุนแบบทวนเข็มนะครับ แล้วก็รูปแรงเงานะครับ มันจะหมุนแบบตามเข็มทีละหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับ ก็จะเกิดเป็นรูปนี้นั่นเองนะครับ